สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ก็จะมีอยู่ห้าสำนักเนาะค่ะ ห้าสำนักดังเนาะค่ะ ที่เลขเพิ่นว่าเพิ่นเลขบ่เคยหลุดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ๊พัดก็ มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเฮ็ด ก็สิมีหลายคลิปแหน่ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมีปู่ปริศนาเนาะค่ะ เป็นแนวทาง เป็นตัวเลขแนวทางของปู่ปริศนาเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดเฮาก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวใดถืกอกถืกใจเฮาจั่งจัดเนาะค่ะ ถ้าบ่ถืกใจเฮาก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจ๊พัดก็จะมาเริ่มที่ปู่ปริศนาเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีเลข อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเลขแนวทางเนาะค่ะ ตัวแรกนี่เนาะค่ะ เลขสามตัวนี่เพิ่นว่ามันจะเข้าทุกงวด จะเป็นเลขติดนะคะ จะเป็นเลขติดภายในสามตัวนี้ มันจะมี 2 มี 6 มี 0 เนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีตัวเด็ดอยู่ในใจก็เฮาก็มาจับใส่ หรือว่าบางครั้งมันก็จะมานำกันก็ได้นะคะ เลข 2 กับ 6 กับ 0 นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็ไปจับใส่ เฮามัก 9 เฮาก็จับใส่ เฮามัก 7 เฮามัก 5 เฮาก็จับใส่เนาะค่ะ เพิ่นบอกมาแบบนั้นเนาะค่ะ นี่คือเพิ่นว่าบ่เคยพลาดจักงวดเลยเนาะค่ะ เลข สำหรับเลขอันติดสามตัวของเพิ่นนี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่นี่ก็จะมีเลขที่เพิ่นนั่งสมาธิเนาะค่ะ เลขที่เพิ่นนั่งสมาธินี่ก็ เพิ่นนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อยู่วัดของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นเลขภูมิของอยู่วัด บนนะคะ 5357 เนาะค่ะ ขออภัยเด้อค่ะเด้อ บนนี่เพิ่นนั่งได้ 357 ส่วนล่างเพิ่นว่า 39 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นเลขปู่เพิ่น ปู่ปริศนาเพิ่นนั่งสมาธิอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่อยู่วัดของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นเลขภูมิวัดของเพิ่นที่เพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีเลขกุมารเนาะค่ะเนาะ 82 เนาะค่ะ ส่วนเลขกุมารนี่ กุมารกับกุมารอยู่วัดเพิ่นนั่นนะคะ นั่นล่ะค่ะ นี่คือเลขปู่ปริศนาเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ แต่ส่วนตัวเจ๊พัดนี่เสนอข่าวมานี่เลขจะตรงกันเนาะค่ะ 57 58 35 93 พวกนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีแค่ 82 เนาะค่ะ ที่ว่างวดนี้บ่ดังเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ถ้าซื้อตัวอื่นบ่ได้ เฮาก็ซื้อตัวนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีอีก ปู่หมากแข้งใหญ่เนาะค่ะ ปู่ 72 ปู่ 72 นี่เพิ่นได้อัปเดตล่าสุดเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายปู่เนาะค่ะ เลขฝันเพิ่นเนาะค่ะ เลขนิมิตฝันของปู่ 72 เนาะค่ะ ก็จะมี 258 นี่เพิ่นมั่นใจเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ตัดซื้อเนาะค่ะ 258 นี่ แล้วก็ 83 เนาะค่ะ ที่เพิ่นมั่นใจก็มีอยู่สองตัวเนาะค่ะ ที่เพิ่นวงกลมให้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วน 268 นี่เพิ่นให้มาใหม่เนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะเนาะ นี่คือส่วนเลขที่เพิ่นนิมิตฝันเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมี 258 825 นี่คือ ก็จะเป็นเลขวนเวียนกันอยู่ในนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งดีๆเนาะค่ะ 35 39 30 เลข 83 98 97 เนาะค่ะเนาะ นี่คือโค้งสุดท้ายของปู่เนาะค่ะ ปู่หมากแข้งใหญ่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าปู่ 72 นั่นเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ก็เลขของปู่เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เจ๊พัดมองว่าเลขงวดนี้เนาะค่ะ คนคือจะถืกหลายอยู่ดอกค่ะ ตรงกันหลายค่ะ สำหรับเลขอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขที่ว่าเจ๊พัดศรัทธาหลายเนาะค่ะเนาะ เลขวัดปู่กุดแห่เนาะค่ะเนาะ ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ปู่กุดแห่เนาะค่ะ เลขทางวัดเนาะค่ะ เจ๊พัดว่างวดนี้จังใดก็มีเฮเนาะค่ะ อาจจะแตกสามตัวตรงด้วยซ้ำไปเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้สำหรับส่วนตัวของเจ๊พัดเนาะค่ะ มีความรู้สึกว่ามื้อนี้ งวดนี้เว้าถึงปู่นี่ก็คือแบบเป็นรู้สึกเป็นมีหยังจักอย่างนะคะ คือเป็นรู้สึกแบบบอกบ่ถูกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เลขวัดกุดแห่กับ 375 เนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นขึ้นป้ายเนาะค่ะ แล้วก็ 375 กับเลขล่าง 69 นะคะ งวดนี้เพิ่นจะมีบนมีล่างให้เลยนะคะ มันน่าสนใจตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เลขแตงโม แต่ที่พระอาจารย์เพิ่นเห็นตั้งแต่เลขแรกเนาะค่ะเนาะ เลขอยู่เปลือกแตงโมก็คือ 725 เนาะค่ะเนาะ นี่ก็มันเลขบ่เบิ่งแล้วหลายสำนักก็จริง แต่ว่าถ้าเฮาจับเบิ่งดีๆ ถ้าเฮาดูดีๆ แล้วมันจะเป็นเลขที่ตรงกันหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขตรงกันหลายสำนักเนาะค่ะ อันนี้สำหรับเลขวัดปู่กุดแห่เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขวัดปู่กุดแห่ ต่อมาก็คือปู่ 40 เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายว่าเพิ่นจะเปลี่ยนบ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับปู่ 40 ก็บ่เปลี่ยนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขล่างก็ยังคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเลขบนนี่ปู่จะเฮ็ดมาให้แบบชัดเจนขึ้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขปู่ 40 เนาะค่ะ แนวทางเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ ปู่เด่นบนเนาะค่ะ เด่นบน 5 รอง 4 เนาะค่ะ แต่ปู่เน้น 50 เนาะค่ะ ปู่จะวงกลมให้ 50 เลยเนาะค่ะ ปู่เน้น 5 หลัก 10 เนาะค่ะ หลัก 10 ของปู่คือ 5 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องชอบตัวใด พ่อแม่พี่น้องก็สามารถจับได้เนาะค่ะ คือปู่นี่หลักร้อยคือ 0 0 กับ 1 แต่ว่าปู่บอกว่า 1 มันมาแล้ว เลขหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ ที่เจ๊พัดได้ไปหาปู่อยู่วัดเนาะค่ะ ปู่จะเว้าให้ฟัง ปู่จะมั่นใจคักเนาะค่ะ คือหลักร้อยของปู่นี่ เพิ่นก็ว่ามัน 0 กับ 1 นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ที่นี่เลขหลักสิบเพิ่นคือ 5 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลักสิบคือ 5 หลักเพิ่นหลักสิบหลักหน่วยปู่จะบ่เคยพลาดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บน อันนี้สำหรับเลขบนเนาะค่ะ สำหรับปู่ 40 เนาะค่ะ เด่น 5 รอง 4 วงกลมที่ 50 เพิ่นเน้นเนาะค่ะ เน้นย้ำที่ 50 แล้วก็มีปู่จับคู่ไว้ให้ก็มี 55 56 57 58 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวรองคือ 45 กับ 46 เนาะค่ะ แต่ว่าปู่ก็ว่าถ้าผู้ใดมักตัวอื่นก็รูดเฮาใส่หลักสิบเป็น 5 เนาะค่ะ 51 หาหยังก็รูดไป แต่ว่าปู่นี่คือปู่เพิ่นเน้นมาให้เนาะค่ะเนาะ นี่คือเพิ่นเน้นมาให้เนาะค่ะ ชุดบน แต่สำหรับล่างก็จะมี 03 83 04 84 93 94 ปู่เน้น 3 นะคะ ท้าย 3 นี่ปู่วงให้เลยค่ะ 03 83 กับ 93 บ่เคยเปลี่ยนเนาะค่ะ เลขปู่ แล้วจะไปตรงกับเลขปู่ 578 ที่ได้นำเสนอไปเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นว่าท้ายล่าง 3 พ่อแม่พี่น้องก็ เจ๊พัดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องฟังวิเคราะห์เนาะค่ะ ว่าท้าย 3 นี่ก็น่าสนใจของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเข้ากันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สำหรับเลข แล้วอีกสำนักสุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ 38 ที่เพิ่นบ่เคยพลาดเนาะค่ะเนาะ เลขหลักเพิ่นกะค่อนข้างจะแม่น แล้วเพิ่นจับเลขกะจะคล้ายๆกับปู่ 40 เนาะค่ะเนาะ หลักสิบเพิ่นกะมี 5 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ ปู่ 38 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ 38 งวดวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ บนของปู่ก็จะ เพิ่นจะจับให้ 051 061 เนาะค่ะ แล้วก็ 5161 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง 5161 ส่วนเลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างปู่จะเน้นให้ก็คือตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เน้นให้ก็คือ 9 แต่ปู่มักที่สุดก็ 97 94 เนาะค่ะ แล้วก็มีมาเพิ่มก็คือ 96 เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มีมาเพิ่มก็คือ 96 97 94 96 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมี 47 44 เนาะค่ะ ตัวเพิ่นหลักที่ว่ามันควรจะมาได้ แต่ว่าสูตรที่เขางวดก่อนเนาะค่ะ งวดก่อนที่เขา 92 92 นี่ ที่เขา มันก็ที่จริงมันก็เข้าทั้งสองชุด สองสูตรเนาะค่ะ แต่ว่างวดที่ว่า 92 นั่น งวดที่ว่าได้โตเดียว ได้โตเดียวเลยนะคะ สูตร 97 94 96 47 44 นี่ก็เข้า 92 คือกัน แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งมันจะได้โตเดียวเลย แต่ว่ามันจะบ่มีในนี่ก็คือว่าสูตรที่เข้า 92 โตเดียวเน้นๆ ที่เพิ่นฟันให้ 92 29 เน้นๆ นั่นก็คือว่าได้ 76 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สูตรที่ว่าเข้า 92 ตรงๆ คืองวดนี้ได้ล่าง 76 ปู่บอกว่าบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ ปู่มั่นใจว่าบ่ต้องกลับ ปู่บอกกับเจ๊พัดเนาะค่ะ เจ๊พัดไปหาปู่ ปู่ว่า 76 นี่บ่ต้องกลับล่าง แต่ว่าเจ๊พัดก็ว่าเฮาก็กลับไว้จักหน่อยก็ดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็กลับไว้จักเล็กจักน้อย แต่ว่าปู่นี่ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อค่ะ เฮาก็กลับไว้จักหน่อย 67 เนาะค่ะ ก็ 76 67 ปู่ว่ามันหกหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามันก็แตกต่างออกไปเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อค่ะ สำหรับแนวทางปู่ 38 ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเจ๊พัดก็เป็นเพียงแนวทาง เอาตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เลขสิออกตัวใดกะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะ มันก็ออกได้ทุกตัวเนาะค่ะ เพิ่นก็ใส่ไว้เบิดเนาะค่ะ กองฉลากก็ได้ เพิ่นก็ใส่ไว้แต่ 0 ฮอด 9 เบิดซุตัว เฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายนี้เจ๊พัดก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะ ช่องอัชราแชนแนล ช่องอัชราแชนแนล เป็นช่องทางยูทูบเนาะค่ะเนาะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ